เป็นพร คลิปนี้ว่าไปเฮ็ดงานถมท่อยามมื้อคืนท่านผู้ชม เฮ็ดงานยามมื้อคืน เฮ็ดโอ เฮ็ดโม ถมท่อ ถมท่อยามมื้อคืนนะท่านผู้ชมนี่ ยามมื้อเว็นมันฮ้อน ยามมื้อคืนมันฮ้อน ยามมื้อเว็นมันฮ้อน เอายามมื้อคืน ถมท่อ ถมท่อยามมื้อคืนเปิดไฟเฮ็ด โอ้ บ่เข้าท่าเว้ย ยามมื้อเว็นมันฮ้อนเนาะ ยามมื้อคืน ยามมื้อคืนท่านผู้ชมนี่วางถมท่อเด้นี่ ถมท่อ ท่อท่านผู้ชมนี่ ถมท่อ เอาดินถมท่อเด้ ถมท่อยามมื้อคืน วาล์วน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็วาล์วน้ำ โอ้ นี่ก็วาล์วน้ำท่านผู้ชมนี่ นี่เราวาล์วน้ำ นี่วาล์วน้ำ
ไล่ไปอีก ไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้มันเฮ็ดจะโด่งสิเลยเนี่ย
ครับ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นเดียวครับ
ขุดยาก แต่ขุดปันแท้นาเฮ็ดตรงนี่ ท่านผู้ชม ถมนี่มาแล้ว คือนี่ถมฮอดพี้แล้วท่านผู้ชมนี่ ไปใส่วาล์วน้ำ ไปปล่อยพุ่น มาเบิ่งวาล์วน้ำนี่ท่านผู้ชมนี่ วาล์วน้ำเองเดี๋ยวขอต่อ ขอต่อวาล์วน้ำ ขอต่อวาล์ว